สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาดักกุ้ง ก็สวนมะนาวนะครับ พอดีมีสวนมะนาวด้วยเนาะ สวนมะนาวอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยววันหลังจะพาชมสวนมะนาว เนาะด้านนู้น อย่างรก นี่ครับบ่อมีบ่อ ด้านนี้บ่อผมจะมาดักกุ้งครับวันนี้ เนาะ ดักกุ้งนี่เหยื่อ ใส่เหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับวันนี้ หัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่เนาะ ผมว่าดักบ่อยแล้วแหละบางทีหัวอาหารก็ใช้หัวอาหารปลาดุกเรื่องหัว อาหารพวกอาหารแมวก็ได้อาหารหมาก็ได้อาหารไก่ก็ได้ได้หมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะลองดูนะครับ นี่เนาะ นี่ครับที่ดักกุ้งครับ นี่ผมใส่อาหารไว้ละข้างในนี่ นะครับ เดี๋ยวมา ดูนะครับ ผมใส่ไปแล้ว3 อันเนาะนี่เราใส่ให้ดูอีกอันหนึ่ง ลมเย็นนะครับสวนมะนาว อากาศมันดี นี่ บ่อกุ้งมันเป็นบ่อปลานะครับแต่ว่าก็มีกุ้งมีหอยมี ปูปลา เดี๋ยวผมจะพาไป วิธีการดักนะครับบางคนไม่เคยเห็นเนาะ บางคนก็อาจจะ ยอดเซียนได้แหละครับ แต่ผมก็ ปูปูปลาปลาไป หาอะไรทำสนุกสนานไปครับ หาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านนอกนะครับ นะครับ แล้วก็มัดนะครับให้มัน เดี๋ยว กุ้งมันก็จะไม่ เข้าข้างในมันได้กินอาหารนะครับมันก็จะมากินเนาะ นี่เดี๋ยวผมลองดักแล้วก็ พาไปลุยกัน มัดแค่พออยู่พอครับ นี่ครับขยาย มันจะมีซิปนะครับตัวนี้รุ่นนี้มีซิปเนาะ สั่งซื้อตาม Lazada Shopee ครับมีหมด หลายยี่ห้อหลายแบบ เก่าแล้วสงสัยติดแต่แตกบ้าง พอได้ ไม่ได้มานักนานก่อนเจ็ดงี้แหละ มันผ่านการใช้งานมาเยอะครับเป็นอย่างนี้แหละครับ ขาดขาดเขิดเขิด นี่ครับ ประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวผมจะทำไป นี่ครับ เหมือนกันแล้วครับเนี่ย สิบมันหลุดยากนิดนึงมันเก่าแล้วเนาะ นี่ครับ จัดทรงนิดนึงครับ มันจะมีรูนะครับเนี่ย รูเหมือนพวกดักรอบดักอะไรเนี่ยครับเป็นอันนี้ประมาณ รอบตะข่ายไปดักกุ้ง ดักกุ้งดักปลาซิวน้อยดักปู เข้าหมดแล้วครับ ถ้าช่วงกบมากๆก็สามารถดักกบได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ เพราะคราวก่อนผมมาก็ เคยได้กบเหมือนกันเนาะ นี่จะมีหลานรอยิงกบอยู่ข้างบนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัวเบ้อเริ่มเลย นะครับ แสดงว่าลองของใหม่ว่ะ ทีมมองหน่อย action ด้าน action action นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดักกุ้งด้านนู้นแล้วกันนะครับ ไปเลยครับ ไป นี่ครับเดี๋ยวข้าลุยน้ำเลย <laughs> ลื่นลื่นลื่น ไม่ต้องดักน้ำเลือกมากหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องถ่วมนะครับ ให้อาหารมันถึงน้ำหน่อยนะครับ นี่ฮะแค่นี้ก็พอครับ มัดไปหน่อยก็ได้ครับ ให้มันมีป่าหน่อยครับกุ้งมันจะชอบอยู่ตามป่าตาม สลายตาม นี่ครับ ป่าโลกครับนี่ป่าบอน ลองทำเลใหม่ๆดูครับ พอคราวก่อนผมก็ดักอยู่แถวนู้นตรงละแวกด้านนู้น กุ้งมันก็เข้าดีเนาะแต่ว่ามันก็ อาจจะลู่ จัดทรงมาหน่อย โอเค ไปดัก บางคนสงสัยอาหารกุ้งครับก็ ใช่อะไรก็ได้ครับใช้อาหารปลาดุกอาหาร ไก่อาหารเป็ด อาหารแมวผมยังเคยดักเลยครับได้อยู่ครับ บางทีพวกหมูสดหมูอะไรก็ได้อยู่ครับมันกินของแปลกๆเนาะ เดี๋ยวไปดักด้านนู้นดูครับ ป่าโลกนิดนึงครับ ตรงนี้ก็เป็นบอนที่เขากินนะครับไว้แกงนะครับตรงนี้ มีป่าบอนอยู่เนาะในบ่อมาก่อนตรงนี้ก็ ใช่ปลูกมะนาวนะครับปลูกเยอะนะครับมะนาวบริเวณนี้ ช่วงหลังก็ไม่ค่อยมีเวลา ทำงานประจำด้วยอะไรด้วยเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ่อปลานะครับ บ่อปลาก็มีปลาหลากหลายที่ เอามาเลี้ยงนะครับตรงนี้ นี่ครับโยนไปเลยครับ ดูมันจมดีไหม ข้าง โอเค มัดไปหน่อยครับ เผื่อปลาใหญ่เขาเนาะ พารอบเราหนี อันนี้ก็เขาเรียกว่า รอบดักกุ้งหรือว่าตะข่ายดักกุ้งอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ครับพาดูบ่อ ปลาก็น่าจะมีเยอะอยู่เนาะ เพราะพวกลุงๆเขาเอามาเลี้ยงเนาะ ลุงๆ นะครับ ตรงนี้กับบรรยากาศสวนมะนาวฝั่งทางนี้ มีป่าไผ่ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นครับต้นไผ่ ต้นผลไม้ เดี๋ยวก็ลองมารอดูกันนะครับ เดี๋ยวก็ มาติดตามผลงานกันนะครับ อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ครับผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกุ้งที่เราดักไว้กันเนาะ ไปดูรอบดักกุ้งครับ ตามมาครับ ขอบบ่อรอย ชุดนันชันกับรอยงัวลงนะครับ นี่ฮะ คอยดูว่าจะได้ไหมเนาะ มาดูสักสองรอบแล้วกัน ดูรอบแรกก่อนเนาะ มาดูกัน โอ้ เขายุเขายุ เขายุ ก็พอได้อยู่เนาะดักจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ เกือบๆเนาะ ได้แล้วหน่อย ก็มาหากับข้าวเย็นครับ หากับข้าวเย็น ช่วงค่ำๆมันไม่ค่อยเข่าเท่าไหร่แล้วครับกุ้งครับ ถ้าจะให้เข้าดีก็ช่วงกลางวันช่วงสายๆนะครับแดด นานๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวดักไป ดูสักทีครับ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันเนาะ ค่อยว่ากัน ถ้าไม่ได้ก็หากับข้าวอย่างอื่น บ้านนอกเรามันหากับข้าวไม่ยากหรอกครับ มันไม่เหมือนในเมือง ก็พอหาอยู่หากินได้ครับ ข้าวมันอ้อ โอ้นี่ข้าวยังเยอะครับ ยังเยอะยังเยอะยังเยอะ นะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆครับนี่ ดูครับ ดักไปถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเนาะ เอาไปให้ไปทอด ใช่ไหม หรือว่าจะทำอะไรดีดี ตัวแค่นี้ยังไม่พอทอดมาตรงสักสองที่เนาะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้นหล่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 น ดักไป ไว้ป่าหน่อยครับ มันจะได้ กุ้งมันชอบอยู่แบบป่า ที่โล่งๆเลยมันไม่ค่อยอยู่ครับกุ้ง มันอยู่ตามป่าตามนั่นตามรกเพราะว่า มันจะหนีพวกปลาพวกอะไรด้วยนะครับ ไปดูอีกสอง หลังกันครับ ลุย ยังไงก็ฝาก กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ ช่องจีบันเนวดายนะครับ จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ หาอยู่หากิน ปลูกต้นไม้ ปลูกบอนสีปลูก บอนหูช้างปลูก มะนาว ไก่ชนก็มีนะครับ พระเครื่องก็มีนะครับ ทำทุกอย่างที่ได้เงินแล้วก็บริสุทธิ์ครับ ก็อย่าไปโกงใครกินนะครับ เราทำอย่างนี้เรามีความสุขครับ ชีวิตบ้านๆอยู่กับครอบครัว ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ ผมงานนี้ผมก็ซ่อมใช้ชีวิต นะครับเพราะว่าใช้ชีวิตบ้านๆเพราะว่าผมทำงานประจำอยู่นะครับ ทำงานอยู่แต่ เป็นลูกจ้างเขาครับก็วันๆไม่ได้มากหรอกโอ้อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ พอดีช่วงนี้เขาให้หยุดงานหลายวันก็เลย มาลองทำ มาลองหากินทำคอนเทนต์ดูครับ เพื่อจะได้มี แนวทาง รูปแบบชีวิตใหม่ๆไม่ใช่ชีวิตใหม่ๆครับอาชีพใหม่ๆที่ ปัจจุบันกำลังมาแรงเนาะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ว่าไป นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดโคราชนะครับเพราะว่า จะได้ พูดกันง่ายๆเนาะ ครับไปดูหลังที่3กันครับ หลังที่4นี่ว่าเนาะหลังที่3เมื่อกี้ดูแล้ว นี่หลังที่4นะครับ ไปดูผลงาน ของดักกุ้งมันหาซื้อง่ายๆครับหรือว่าก็ทำเอาเป็นขวดก็ได้ครับขวดพลาสติกนะครับโอ้โหหล่น ขาด ขวดพลาสติกทำเอาก็ได้ครับ หรือคนไม่มีเวลาก็ซื้ออย่างเงี้ยง่ายดี ดักหลายๆอย่างโอ้นี่ปู2ตัว กุ้งด้วย มันสงสัยมันขาดจริงๆด้วย เดี๋ยวต้องไปซ่อมมันครับขาดก็ มัดเอามันเพราะมันใช้งานมา หลายเดือนแล้วแหละ นี่ครับเวลาช่วงเวลาเราไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรเราก็มาหาดักมันก็ได้กินครับ อันนี้เป็นบ่อที่ขุดไว้ตั้งนานแล้วนะครับของยายครับของแม่ยายครับ ของพ่อตาแม่ยายอยู่นี่เนาะผมก็มาดัก มาปลูกมะนาวมาทำอะไรอยู่นี่แหละ ก็นานๆมาทีเนาะมันก็ไกล นะครับ โอเคครับนี่ครับผลงานรอบนี้ครับ ผลงานรอบนี้ครับ ก็ได้เยอะอยู่นะเนาะ เยอะใช้ได้อยู่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันขาดตรงนี้เนาะมันขาดตรงไหนวะเดี๋ยว อันนี้มันขาดมันออกได้เดี๋ยวผมต้องไปซ่อม แล้วมาดักต่ออีกดูอีกสักรอบนึงก็ น่าจะพออยู่พอกินละ บางคนดักไอ้กุ้งมันจะไม่หมดเป็นนี่หรอมันไม่หมดนะครับเพราะมันอายุมันสั้นเดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวมันก็มีรอบใหม่เข้ามาเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องจีบันนิวดายครับผม เดี๋ยวมาดูกันรอบต่อไปนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวพาไป กู้ครับไปกู้รอบดักกุ้งเนาะ รอบที่สองเนาะ จะกู้กลับบ้านแหละครับเพราะมันค่ำละ พอได้ค่ะแต่กับข้าว เดี๋ยวแม่บ้านจะไปทำ กับข้าวค่ำครับเดี๋ยวมองไม่เห็น ดูได้ไหมเนาะ รอบนี้ โอ้โหปูสองตัวปูตัวหนึ่ง เดี๋ยวกู้ไปไว้ลุนเลยก็ได้นะครับ ใช้สาย ยาวๆหน่อยเพื่อดึงเนาะจะได้ง่ายๆไม่ต้องไปลงโคลนลงอะไร พอได้อยู่ อันนั้นหน่อย มันค่ำแล้วมันไม่ค่อยเข่านะครับ มันจะเข่าช่วงกลางวัน สายๆมีแดดหน่อย ไปดูอนนต่อเนาะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับ ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วเหรอ เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีกประมาณ30 กว่าโลครับจากสวนเนี่ย บ้านผมอยู่โนนไทยนะครับ ไอ้ทั้งนี้มัน สวนนี่มันก็ เลยอำเภอพระทองคำมานะครับแต่ว่าเป็นเขตของอำเภอด่านขุนทดเนาะ แต่ว่าบ้านผมอยู่ อำเภอโนนไทย บ้านผมจะอยู่ชายแดน ติดกับอำเภอเมืองนะครับ เขาบางมันโอ้ตอบสุดท้าย ก็พอได้อยู่เนาะได้อยู่ดอก พอได้มีปูดามี กุ้งด้วย บางคนก็ไม่เข้าใจคำว่าดาคืออะไรเนาะ ดาถ้าเป็นภาษากลางก็แปลว่าด้วยนะครับ ดึงเหมือนกันดึง นี่ครับ ดูพอได้เนาะเดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน จะได้พอ จุบแป้งทอดไหม หรือว่าจะไปทำกุ้งเต้น กินกับเหล่า ต้องรอดูผลงานเนาะ รอบนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บนะครับเนี่ย อาหารไว้อย่างนี้แหละ ไว้มัน ไว้ให้มดให้แมวให้แมงกิน เดี๋ยวเวลาเราจะมา ดักใหม่ก็ค่อยเอาอาหารใหม่นะครับ นี่นะครับ มาดู แดดแล้วหน่อย ไปไล่รวมๆกันก็น่าจะพอได้อยู่ ถ้าจะให้ดักได้ชัวร์ๆก็มาช่วงสายๆตอนเช้านะครับได้แน่นอนครับ ได้เยอะๆด้วย แต่ละครั้งแต่ละรอบ อันนี้ผมก็ตอนแรกว่าจะไม่มาหรอก นึกคึกยังไงไม่รู้อยากมา ก็มาหาคอนเทนต์หาอะไรทำหาค่ากับเขา ไม่ใช่หากับเขาหรอกหากับเขา นักล่ามันก็เป็นแผนนะ มาหากินเบียร์ ไม่ใช่นะครับพูดเล่นครับ แต่จะ มันจะประมาณนี้เนาะเหลืออีกอันนึง พอได้ไหม มีปูด้วย เอาไปหมดเลย ปูขังไว้บ้านก็มี สะสมไว้ ลองเล่นเล่น ผมเล่งใส่ไอ้ ถังซีเมนต์ไว้ครับเพราะนี่ ผลงานวันนี้ก็ได้เท่านี้แหละครับ นะครับมี โอ้ตัวใหญ่กระโดดลงไป เนี่ยครับผลงานก็ มีเท่านี้แล้วเนาะ ยังไงก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับ กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็เพิ่ม เพื่อนด้วยนะครับ จีบัน Never Die นะครับ จะทำคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ จิปาถะเลยนะครับ จะมีท่องเที่ยวมีปลูกต้นไม้ มีหาปลา มีพระเครื่องมีไก่ชน นี่ฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกไม้ดอกไม้ประดับครับ ขอบคุณครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ